ไม่ถ่ายคลิปเหรอ พี่เอาคันร้องให้พี่เขา
ต้อง
ต้องจุดเทียนเปล่า
Birthday
เฟรมเบี้ยวอ่ะ
ต้องจุดเทียน เดี๋ยวตั้งกล้องไฟแช็กนะครับ
เอาใหม่ได้ไหม
เคพี่พีน่ารักอ่ะ
ใหม่ได้ไหมทำไมอ่ะ
ใครจะกล้ากินอ่ะ
ได้ไหม
แต่อยากกินอ่ะ
กินพี่บุ๋มไปนะ
กิน
เดี๋ยวไปฝากเอาไหม
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
Happy birthday ค่ะสวัสดีค่ะ
เร็วเผา
อ่าอ่าบ๊ายบายหน่อย
เป่าให้มาได้ไหม
บ๊ายบายค่ะ
พูดว่าอะไรนะว่าจะเป่าให้แม่ได้ไหมเหรอ
มา
ขออนุญาตช่วยนะคะ
Rolling pin rolling pin อันนี้พี่พีททำ
อยากกลับบ้านแล้ว
โมเดลจะสวยอีกคน
เดี๋ยวจะมีให้อวยพรพี่พีทไอพี่บุ๋มในคลิป YouTube ด้วยใช่ไหม วาย ที วันวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วัน
โอ้ยเขาตัดลงวันอาทิตย์นี้เหรอ ตา
แล้วคุยกัน
ยายหนุ่ยตาหลุดอยู่นะ
ทีมเราต้องสู้ค่ะ
ทะเบียนอะ
ทีมตัดต่อสู้ตาย วนหกรอบแม่หลงเหรอเออวนหกรอบ
อุ้ยเค้กน่ารักอะของพี่พีทอะ Happy Birthday กอบอปีหน้าไม่เรียกแฟน อะไรอ่ะ ปีหน้าไม่เรียกแฟนแล้วนะ อุ้ยอุ้ยดูแม่เบะปากเกินแม่เบะอย่างนี้เลยอ่ะ ปีหน้า ปีหน้าดูดูดูเธอ Happy Birthday กอบอปีหน้าไม่เรียกแฟนแล้วนะว่ะ
สร้างเต้าข่าวได้ มันเขียนจริงแต่ว่าแบบพูดให้มันดูเป็นแบบ
เป็นประเด็น
ไงแม่
คิวคิวคิวบูลลี่มากเลยนะนี่คิวดูนางเอกเธอดิ
ใครอ่ะ น้องมิมมาเหรอ
เออ น้องมินนั่นน่ะ
นี่นางเอกทั้งหมดเขาไม่
นี่นางร้ายหมดเลยค่ะ
แม่หนูให้พูดใหม่ครับแม่ดูบล็อกตาหนูด้วย
สวยเลิศ
แม่ดูบล็อกตาหนู
แม่เสียดายไม่ได้ไปพัทยาด้วย
ตอนแรกคิดว่าพูด
ตั้งสุดท้ายนะ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
ฉันไม่ได้พูดเอง
มาแล้ว
เอา
ไม่ไม่ร้องเลยร้องร้องร้อง
อ๋อ
ร้อง
อ๋อ
ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
เข้ามาในเฟรมด้วยสิเขาถ่ายคลิปด้วยไง อ๋อแต่หนูอยากถ่ายใช่ไหม
Happy birthday
พี่บัวขอเวอร์ชันสามชาติไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่คนไม่จอยคนไม่ ใครจะร้องก็ร้องไป
โมเดลง่วงแล้ว
Happy birthday แก้มบุ๋ม
ไม่ได้เป่าแล้ว
พี่บุ๋มบอกไม่อยากมีลูกแล้วเห็น
จะได้เป่ากี่โมง
Happy birthday to you ขอให้พี่แก้มบุ๋มมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ใครที่ทำงานอะไรก็ขอให้ทำงานน้อยๆแต่ว่าได้เงินเยอะๆทุกคนนะคะขอให้ทุกคนปังๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเองนะคะ
Birthday to
ไม่เอาไว้ผมปังกูก็ปังด้วย
ยังไงล่ะพี่พีท
เป่าเลย
ไม่มีใคร
เลย
เออ
มีมิตรกันแค่แล้วคนหนึ่ง
เดี๋ยวช่วยหน่อย
ไม่ได้เป่าเร็วเร็ว
มี
เสียงเลยอ่ะ เออ
เป่าไปก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปใหม่
ขอขอเล่นเมนูเลยค่ะ
กีตาร์ไหม
อันนี้อันนี้
กีตาร์เอาเอาอเล็กอเล็กมากีตาร์มาเป่าหน่อยเด็กมาเป่า
ให้หนู
อ๋อเอออันนี้
อุ้ยไม่อยาก sorry เลยอะเศร้า
อีกอันลูก
น้องขอให้น้อง
เอาโมเดล
โมเดลโมเดลโมเดล
หมวยมาก
เย้
กินได้ยัง
ลีน่า
หยุดก่อนโอ้ยลีน่า
เขาต้องถ่ายลงถ่ายรูป
ลูกเฟ่
เราเสียงดังเต็มเต็ม
ลีน่าเกิดวันไหน เราไม่ต้องซื้อของขวัญอะไรให้นะ ซื้อแต่เค้ก
ขวัญ
คิวคิว
อยากเกิดใหม่แล้วเนี่ย
ขวัญอันนี้ของขวัญปะ
คิวพรุ่งนี้กี่โมง
และอีกของคอนเฟกของใครอ่ะ
คอนเสิร์ตของใครของคิวหรือขวัญ
ของขวัญค่ะของขวัญ
ขวัญของคอนเฟกก็ของขวัญ
สองอันนี้ของขวัญ
ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้ห้ามยุบยุบจนกว่าจะสิบเจ็ดสิงหาปีหน้า
มีไปด้วย
ไปต้องสิบเจ็ดอ๋อ
ห้ามยุบกลุ่มจนกว่าจะสิบเจ็ดสิงหาปีหน้า
กันยาเลยได้ไหม ก็ทุกปีไปเลยแล้วกัน
เออไม่รู้ว่า
เจ็ด
เจ็ดกันยา
แม่แม่บ้านใหม่สร้างห้องนอนแขกไว้นะไปนอนไหม
พี่พี
พี่พีได้
ให้ไปนอนตรงไหนไงนอนให้พอ
ใช่
ใหญ่ใหญ่
ไม่ต้องจ้างแม่บ้านค่ะ
ใช่เดี๋ยวหนูล้างจานให้เดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้กินด้วย
เดี๋ยวหนูล้างจานเลยอ่ะ
และทุกคนก็ยังคุยแล้วมิมก็ฟังไม่ทันอยู่ดี
เดี๋ยวประมวลสมัครล้างจานค่ะ
ไม่แล้วเราทิ้งไลน์ไว้กับพี่ฮูแบบ
ฝากดูหน่อยขอพี่ฝากก่อน
ไปดูหน่อย อันนี้น่ารัก
แล้วพี่อูก็แบบรับฝากจริงนะ
เออตั้งใจ
ฝากเอาไว้เฉย
อุ้ยหน้ายังสวยอยู่ไหมอยากถ่ายรูปกับพี่แก้มบุ๋ม
แม่มาถือเค้กนี้ก่อน
จริง
เอออยากถ่ายรูปกับเค้กอะแม่
ถ้าอยู่แล้วอยู่เลย
ได้ค่ะได้
อ่ะแม่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ได้อยู่
เป็นแบบ
ได้อยู่
พระบรม
เอาทุกรูป เอออยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เราต้องจัดเค้กใหม่
ประธาน
ขอเชิญประธานในพิธี
ได้เอ้ค่ะพี่พีท
ไปเลยนะเอามาวางใกล้ๆ
เอาเอาของพี่หมูเดียวก่อนกับเค้กแป๊บนึงแป๊บนึงให้เขาไปรูปกับเค้กก่อนสาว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 อีก
เขาอยู่ไหน
น้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
อันอื่นอันอื่นต่อไป
ดีอัน อันนี้อันนี้
Next
ปักมือแม่ออก
มามาอยู่กับแม่
อันนี้ได้ที่บ้านอยู่
อ๋อ
อันนี้ใคร
ดีดีเซ่ดีเซ่
ดีเซ่ที่บ้านสูงเลย
ถ้าดีเซ่สูง
อันนี้ของใคร
ถ่ายให้ด้วยนะ อันนี้ของพี่แชมป์ถ่ายดีเซ่ให้ด้วยนะ แม่แขนใหญ่เอาเอามาฝั่งเลยอ๋อด้านหน้าได้ฝั่งนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้นายแก้มบุ๋มถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
อุ๊ยสวยอ่ะ
มีอะไรกันสวยคน
อ่ะวนอ่ะขอพี่พีคค่ะ
ถ่ายด้วยถ่ายให้หน่อย
เออถ่ายให้หน่อย
อ่ะของของพี่พีคต้องเป็นรูปคู่เดี๋ยวไม่ได้
ใช่
พี่พีทหน้าหนูไม่ได้ฝั่งเนี้ยพี่พีทอยู่ข้างแม่
ถ่ายกับแม่ก่อนไหมแม่ถ่ายก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่คงไม่เป็นไร
แม่ทำงานตั้งแต่เช้าแม่แม่ทำงานหนัก
แม่สลวนมากตั้งแต่เช้าแล้วเข้าไปหมาขวนขาอยู่
หนึ่ง
ตรงนี้นะคะ
สองสาม
น่ารักแท้
หนึ่งสองเออเอาหนึ่งสองสามพี่ใช้โฟนสิบห้าหรอ
อืม
ผมว่ามันไม่ค่อยสวยสิบสามก็ดีอยู่แล้วหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอามือข้างนึงขึ้นมา
มันหนักอ่ะ
อดอดทน
ได้เดี๋ยวมันตก
อันนี้ถือคนละข้างเลยเนี่ย
แต่ก็อยู่แล้วนะ
จะมี
ไอโฟนสิบห้ามันไม่สวยจริงๆเนาะ
จะมีหัวใจ
หน้ามันเละอ่ะสิบสามสวยสุด
พี่พีท
จริงสิบสามสวยสุด
สิบสามสวยสุด
โอเคดูถือได้อะ
นี่หนูถือ
ไอโฟนสิบห้าหน้าเละเวอร์หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะหนูขอ
อยากให้พี่พีทอ่านนะ
หนูขอกล้องดิจิตอลหน่อยนะคะ
พี่ พีทอ่านสิคะ
เอ้ยพี่อ่านสิคะ
อ่านสิคะพี่พี
ปีหน้าไม่เรียกแฟนแล้วนะคะ
ขอดูหน้าแม่
ดูหน้าแม่เมื่อกี้หน่อยได้ไหม
เมื่อกี้แม่ปิดปากจริงๆ ฉันบอกแล้ว
ปีหน้าก็ยินยอมค่ะ
ขอกล้องหนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนแม่พูดปีหน้าก่อน
ยินยอม
เดี๋ยวแบตหมดเร็ว
ให้แล้วให้
ถือให้ถือด้วยดิถือชูเค้กหน่อย
น่ารักอ่ะ
หนึ่ง
อุ๊ยซึ่งว่าจบ อยู่อยู่
ใครถ่ายคู่กับพี่บุ๋มไหมถ่ายเลยครับ
มาแล้วมันเป็นสังขาร
ไม่ใช่เขาบอกกับหนูว่าวันที่หนึ่ง
ให้พี่พีขอยืมเค้กเป็นสังฆทาน
พี่จะให้กิน
วันที่หนึ่ง
กินเป็ด
เฮ้ยสามเดือนกว่าแม่เชื่อหนู
หนูหนู
ไม่ใช่สามค่ะ
ยังไม่จบแค่นี้
ไม่จบอีกยังไม่
Happy birthday to you Happy birthday to you
รวมเลยเหรอ
รวมเลย ไม่เรียก Happy birthday เขาเกิดพรุ่งนี้
อ๋อขอบคุณครับ
Happy birthday to ไปอีกรอบไปอีกรอบไปอีกรอบ
Happy birthday
to you เปิดแล้วเปิดแล้ว
จริงจังไป
จริงจังอะสาวๆอะไรล้อมอ่ะ
โอ้ยสาวๆเพียบเลย
ไม่ได้วันเกิดเดือนนี้อ่ะ
พี่พุทธ
อ่าใช่ใช่นี่
เอาเป่า
เออโอ้โห
อธิษฐานก่อน
ลืมเค้กแล้ว
ชอบมาก
ชอบมาก
แล้วถือให้วันเกิดเหรอ
เปล่าก่อนของขวัญของขวัญ
อะไรนะ
ให้เพื่อนในล่วงหน้านะคะ แล้วถ่ายให้
นี่ค่ะของขวัญเขาให้เห็นไหมคะยิ่งใหญ่อลังการเวอร์
อะไรอะคะแม่คะ
มันคืออะไร
โมเดลครับ
บุสลี
อ๋อได้
ใช่
เลขาด้อม
ขวัญอยู่ไหนอะอ๋อขวัญถือกล้องอะฮะเออถือให้หน่อย
ทำไมทุกคนถือไม่เห็นขวัญ เฮ้ย ไม่ให้ขึ้น
มา
Happy Birthday คุณเลขา
ขอบคุณครับเฮ้ยมาดิมาถ่ายด้วยกัน
เออผมโดนถังตรงกลาง
แชมป์แชมป์
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกแชมป์
ไม่เป็นไรได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
อ่ามา
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้
นี่ก็ได้
เลขาขวัญใจชาวด้อม
นะคะกล้องพี่คิวก่อนอ่ะกล้องนี้ค่ะ
ไม่รอด
จริง
จริง
แม่ไป
อ่ะอย่างนั้นได้ผม
ตุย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 
ใหญ่อุ้มหน่อยได้ไหมใหญ่อุ้มหน่อยแป๊บนึงได้ไหมคะได้ไหมคะไปแอบอยู่นะ
คนนี้คนนี้หมั่งของ
โอ้โหมันมันใหญ่
สวัสดี
ก็ยังดีบุ๋ม
ให้อุ้มนิดนึงได้
อ๋ออะไรพี่พีทให้เลยค่ะใช่ไหม
คิดถึงเสียงอ่านเป็นของคุณขวัญ
พี่ลีอ่ะพี่ลีเขามี Care Bear สีฟ้าเต็มบ้านเลย พี่ลีคนนั้นอ่ะเขามี Care Bear สีฟ้าเต็มบ้านเลย
ให้คนนั้นเรียกนะ คนนี้เรียกพี่